อ้าวสวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะโมกำลังฝึกฝนการใช้โปรแกรม Excel ให้แม่นยำชำนาญมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้นะคะเขามีการแข่งขัน Excel e-Sport ด้วย ฟังไม่ผิดค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่า Excel e-Sport จะมีการแข่งขันเป็นอย่างไรค่ะ ข่าวร้อนมาแรงค่ะ เมื่อ Microsoft Excel ที่หนุ่มสาวออฟฟิศนิยมใช้กันอยู่เป็นประจำทุกวันนะคะ ตอนนี้ได้เข้าสู่วงการ e-sport เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พูดไปจะหาว่าโมนะคะ แต่ว่าก็เป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งมีการแข่งขัน Excel e-sport กันไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองค่ะ เมื่อกลายเป็น e-sport Excel นะคะ ก็ไม่ใช่แค่โปรแกรมธรรมดาธรรมดาที่เอาไว้ track ค่าใช้จ่ายทำงบประมาณ หรือว่ารันข้อมูลเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่กลับกลายเป็นกีฬามันๆที่ใช้สมองในการแก้ปัญหาทางการเงิน โดยในวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมาสดๆร้อนๆนี้เองค่ะ เขาได้มีการจัดการแข่งขัน Microsoft Excel Financial Modeling World Cup ครั้งแรก โดยเป็นการแข่งขันระหว่างสุดยอดนักสร้างแบบจำลองทางการเงิน 8 คนจาก 8 ประเทศของโลก มาแข่งขันกันบนโปรแกรม Excel แล้ว Excel กลายมาเป็น e-sport ได้ยังไง การแข่งขันครั้งนี้นะคะจะให้ทั้ง 8 คนซึ่งมีเวลาคนละ 40 นาที มาสร้างแบบจำลองทางการเงิน หรือ Financial Modeling ที่ปกติจะมีเอาไว้ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงิน และเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจสำหรับการทำธุรกิจในอนาคต โดยใช้ขีดความสามารถของ Excel ให้ได้มากที่สุด เพื่อแก้ปัญหาที่ซับซ้อนต่างๆ ตามที่คณะกรรมการจัดเตรียมข้อมูลเอาไว้ให้ได้เร็วที่สุด แล้วหลังจากนั้นค่ะต้องตอบคำถามที่เกี่ยวกับแบบจำลองทางการเงินที่สร้างขึ้นให้ได้ด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้าตาผู้เข้าแข่งขัน Excel e-Sport ทั้ง 8 คนกันค่ะ และสำหรับผลการแข่งขันผู้ที่คว้าชัยชนะ Excel e-Sport ได้แก่ คุณไมเคิล จาร์แมนจากแคนาดานั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าผู้เข้าแข่งขันจาก 1 ใน 8 นะคะ 1 คนมาจากประเทศอาเซียนของเรานั่นเองนะคะ นั่นก็คือประเทศมาเลเซียค่ะ วันนี้โมก็เลยอยากจะมาเล่าเพิ่มเติมเกี่ยวกับตลาด e-sport ในประเทศอาเซียนให้ฟังกันค่ะสำหรับตลาด e-sport ในอาเซียนนะคะ ประเทศที่เป็นผู้นำในตลาดนี้เนี่ยก็คือประเทศอินโดนีเซียนั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นตลาดที่ค่อนข้างขนาดใหญ่ และมีจำนวนผู้เล่นค่อนข้างมากประมาณกว่า 40 ล้านคนค่ะ ส่วนประเทศอื่นๆนะคะ เช่นไทย ฟิลิปปินส์ และมาเลเซีย ต่างก็กำลังแข่งขันกันอย่างมากในภูมิภาค ทางนี้ค่ะตลาด e-sport ของไทยคาดว่าจะมีมูลค่าแตะ 30,000 ล้านบาทภายในปีนี้ ถือว่ามากขึ้น 10% จากปีที่แล้วค่ะ ซึ่งประเทศไทยของเราก็มีศักยภาพขึ้นแท่นเป็นผู้นำตลาด e-sport ในอาเซียนด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข้อมูล Excel e-sport ที่โมนำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะว่า Excel ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเป็นประจำเนี่ยจะสามารถกลายมาเป็นเกม e-sport ได้ด้วย เอาเป็นว่าเรื่องหน้ามีอะไรมาเล่าให้ฟังกันอีกอย่าลืมติดตามชมนะคะ ที่สำคัญเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์เพจ AEC Connect รวมถึงกด Subscribe AEC Connect ในช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ไปก่อนติดตามกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ